อยากให้พี่นะฮะบอกท่านผู้ชมนะที่เกษียณที่กำลังจะเกษียณที่กำลังรับราชการที่แบบว่าจะจบแล้วเนี่ยพี่อยากจะบอกอะไรเขาเป็นยังไงบ้างช่างที่ทำตรงนี้เกิดความประทับใจยังไงบ้างนะการทำงานของทีมธนะบอมเป็นอย่างไรพี่แจ้งให้ผู้ชมทราบครับ วันนี้นะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่กนกกันนะฮะแพรนะครับ4x4 นะครับดูนะฮะภายนอกนี่ฮะใช้เวลาเพียงแค่3วันเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับเดินมาครับ ทำแพเสร็จกี่วัน
3 วัน
3วันลงน้ำก็โอเคพี่นะมีอะไรที่ติไหม
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
รู้สึกยังไงอยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ก็โอเคนะการทำงานของเขาโอเคแหละดีดีดีเร็วด้วยเร็วด้วย ก็บอกว่าความสุขที่ทั้งชีวิตนะถ้าเราซื้อได้หรืออะไรได้เล็กๆน้อยๆก็ซื้อซะเพราะคนเราอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกตวงความสุขไปเยอะๆถ้าตายแล้วจะได้สบายประมาณนั้นนะ
นะฮะ
เอาง่ายๆ99มัน100เลยไม่ได้หรอก
นะฮะความประทับใจกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
ก็คือถือว่าก็ 99นี่ก็ถือ
นะฮะ นั้นกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะฮะเพื่อจะให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ติดตามนะครับแพรต่อไปจังหวัดไหนเราจะไปดูกันกับผมดีเจบอมจ๊กมกและพี่กนกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เรามาที่ศาลายานะครับผมจะมาดูแพที่นะฮะลูกค้าของเราได้สั่งทำนะฮะ4x7นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอยู่ด้านในละเป็นยังไงบ้างช่างที่ทำตรงนี้
ก็โอเคนะเขาก็ขยันขันแข็งเลิกจนเที่ยง
ครับ
5 โมงกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
5 โมงกลับเขาทานข้าวปะครับเนี่ย
โอเคทานน่าจะนะ <laughs> เขาขอยืมช้อนอยู่น่าจะทานอยู่อะไรก็
สักครู่เดี๋ยวเราจะไปดูตอนจบกันนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะรอสักครู่นะครับ คุณแม่ฝากบอกเพื่อนบ้านนิดนึงครับเชิญชวนนิดนึงครับผม
ก็ถ้าอยากได้แพรสวยงามแบบของคุณแม่นี่ก็ติดต่อทางคุณดีเจบอมได้เลย
ครับผม
รับโทรศัพท์ตลอดติดตามผลงานดี
ครับ
คือโทรตอนไหนก็รับตลอด
ครับผม
คำแนะนำที่ดี อันไหนไม่เข้าใจก็มาจูนกัน
ถามอย่าลืมบริษัทธนะบอมคอนทัชชั่นกรุ๊ปวันนี้ผมดีเจบอมจ๊กมกก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนจากช่อง JOKMOK TV อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันว่าเราจะไปแพไหนกันอีกแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับลุงแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมอาจารย์บัญชาโพธิสุนทรครับตอนนี้เกษียณอายุราชการแล้วก็มาทำสวนอยู่ที่คลอง10หนองเสือนะครับ สาเหตุที่อยากจะทำแพตรงนี้ก็คือของผมเนี่ยเป็นสวนอินทผลัมนะครับปีที่แล้วเนี่ยออกผลผลิตมาเยอะพอสมควรเลยก็จะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาซื้อผลิตภัณฑ์มั่งมาดูสวนมั่งอะไรเงี้ย
ฮะ ครับผม ครับ ครับผม เกิดความประทับใจยังไงบ้างนะ
เขาทำงานดีนะละเอียดแล้วก็ผมต้องการอะไรเนี่ยเขาก็ทำให้ตามที่ต้องการอ่ะ
ไม่เห็นอู้เลย
ไม่มีอู้การอู้ไม่มี
โอ้โห
ทำถึงเย็นถึงมืดนะ
โอ้โหไม่กินข้าวด้วย
ข้าวกิน
เอากิน
กินไม่กินไม่ได้ไม่กินตาย ไม่กินได้
ไม่กินข้าว
ต้องคือว่าต้องถามว่าไม่กินข้าวเหรอ ถึงไปกิน
ต้องถาม
ต้องถามทำไมไม่กินข้าว
อ๋อนี่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ทีแรกคิดว่าไม่กินข้าวเหมือนกัน
ครับ
แต่ต้องถามว่าเอ้ยทำไมไม่กินข้าวมันบ่ายโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ไปกินกัน
ครับ
โอเค
นี่คือความประทับใจ
ใช่ประทับใจ
นะขอบคุณครับที่มา
ครับ
ครับผมสวัสดี
ยินดีครับยินดีครับ
รู้สึกยังไงครับผม
เย็นครับ
เย็นเราอยู่กลางน้ำอะเนาะอันนี้คือเป็นยังไงครับคุณหมอช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ความสุขเล็กๆในสวน
ครับ ฝากบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะกับความรู้สึกการที่เดินเข้ามาในแพมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีก็ดี
อยากบอกต่อไหมครับ
ก็นี่ไงกำลังบอกอยู่นี่
บอกว่า
ดีถ้ามีเวลาก็อยู่กับธรรมชาติ
แล้วเหตุผลที่คุณหมอทำแพเพราะว่า
ก็ไม่ค่อยได้ไปไหน
นะ
ก็มาทำที่สวนตัวเอง จะได้ไม่ต้องไปไหนอีก
นะทำที่สวนตัวเองนะชิวๆสบายๆนะฮะเอาละครับนะก็ขอฝากด้วยนะกับผมเฮียบอมจ๊กมกรับทำแพทั่วโลกนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับได้รู้กันนะฮะว่าสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะบ่อกรุที่อยู่ใกล้วัดเกาะบ่อกรุเกินประมาณ500 เมตรก็ถึงแล้วเนาะ นะครับผมวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคุณหมอก็อยากจะพูดคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ไม่พูดเยอะขอบคุณมากครับและนี่ก็คือลูกค้าของเรานะครับคือพี่ออสนะครับที่อยู่ที่นี่นะแล้วก็แพที่นี่อย่างไรก็ตามนะครับนะอยากให้ดูตอนจบครับจะสวยงามแค่ไหนรอติดตามนะครับ แล้วพี่ออสรู้สึกไงครับผม
โอเคครับผลงานก็ให้ 100% นะครับ
ครับผมกับการทำงานตั้งแต่วันแรก
ทุกงานทุกละเอียดเก็บงานได้ดีครับ
ครับผม
ถือว่าดีครับ
กับการทำงานของทีมธนบอมเป็นอย่างไรพี่แจ้งให้ผู้ชมทราบครับ
คือการทำงานนะผมยอมรับช่างชุดนี้เลยนะครับที่อยู่กับคุณบอมนะโอเคเลย 100% สู้งานตลอดไม่พักไม่อะไรกินข้าวแป๊บเดียวเล่นต่อเลยเป็นงานที่เร็วมากผลงานออกมาเก็บรายละเอียดคือลูกค้าติดนิดติดหน่อยก็แก้ไขให้ถือว่าโอเคนะครับ
วันนี้นะครับผมจากบริษัทธนบอมหรือผมบอมจ๊กมกนะครับก็ต้องขอฝากด้วยนะฮะสำหรับการทำแพทั่วโลกของผมแล้วนี้ต้องขอขอบคุณพี่ออสนะขอบคุณพี่จอนนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ลืมกดติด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 แล้วก็กดถูกใจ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 